Staring out the window, reaching for a North Star, waiting just to wake up from this nightmare where you could be right back in my arms, dancing to the limbo, stuck here in the middle. You tell me that it's simple, but I could paint a thousand different pictures of what is wrong. But if we turn the clocks back a couple dials.
สวัสดีทุกคนวันนี้ก็คือเรามาเที่ยวที่หาดใหญ่ ก็ไม่มีอะไรมากแบบตอนแรกก็ plan จะไปสมุยใช่ไหมแต่ว่าเออนั่นแหละไหนๆก็มาใต้แล้วเราก็เลยแวะมาหาเพื่อนที่หาดใหญ่ก่อนเพราะว่าเราเพื่อนหาดใหญ่เพื่อนที่เพื่อนเราอยู่หาดใหญ่เยอะมากเราก็เลยแบบแวะมาหาดใหญ่ก่อนเพื่อแบบมาหาเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะแบบไม่ได้เจอนานมากบางคนก็นั่นแหละตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินหาดใหญ่นะคะโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้เรารอเพื่อนมารับแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันบ้างว่าเพื่อนจะพาเราไปที่ไหนบ้างเพราะว่าคิดว่าหาดใหญ่มันน่าจะแบบมีของกินเยอะอะไรเงี้ยหาดใหญ่สงขลาอะไรประมาณนี้ก็เที่ยววันที่สามสิบเอ็ดกับหนึ่งสองวันก็แล้วเดี๋ยวพอหลังจากนั้นเราจะไปสมุยก็เดี๋ยวไปดูกันว่าหาดใหญ่สงขลามีอะไรน่าเที่ยวบ้างดีกว่านะคะ
โอ้ธรรมชาติ
โอเคค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านแตงโมเรียบร้อยเพื่อนของเรานะแต่ว่าก็วันนี้ไม่ได้ไปไหนมากไปไหนมานะเมื่อกี้ไปแค่กินข้าว
ไปกินข้าวก็ฝนตกมาถึงก็ฝนตกเลย
ใช่ ทั้งวันก็เลยอยู่แต่ในบ้านแล้วก็ไปกินข้าวที่ร้าน
ป่ายาง
เออใช่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดี
น่าจะเข้าสงขลาพรุ่งนี้
ใช
แล้วก็ไปไปแบบตามมีตามเกิด
่ ให้อันนี้คือไกด์นำเที่ยวของเราในวันพรุ่งนี้นะคะ
อยู่ Hat Yai แต่ก็ไม่ได้เข้าสงขลามาประมาณครึ่งปีได้
บ้านมึงอยู่หัดเอ้ยบ้านมึงอยู่สงขลาใช่ปะ
ใช่ใช่บ้านกูอยู่สงขลาแต่กูก็ไม่ได้ไปสงขลาประมาณนั่นแหละครึ่งปี
อืม ใช่ ก็คือต้องคาดหวังกับทริปนี้
อย่าคาดหวัง
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปเจอกันวันพรุ่งนี้จ้าบาย
The next day.
วันนี้ก็วันที่สองแล้วที่เราอยู่ที่หาดใหญ่นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่สงขลาแต่ว่าตอนช่วงเช้าอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอเพื่อนอีกคนนึงก่อน ก็คือเพื่อนคนเนี้ยแบบไม่ได้เจอนานมากเหมือนกันเขาอยู่หาดใหญ่สงขลาอะไรเงี้ยเราก็เลยนัดเจอเขาเพราะว่าเรามาที่นี่ทั้งทีเนาะก็แบบโอเคไหนๆก็ไหนๆแหละเดี๋ยวไปเจอกันสักหน่อยอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวเพื่อนคนเนี้ยเขาจะพาเราไปกินติ่มซำชื่อว่าแต่แต่เตี้ยมติ่มซำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเออเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติมาที่เนี่ยก็คือต้องได้กินถ้ามาแบบถ้าไม่ได้มากินก็คือแบบมาไม่ถึงหาดใหญ่เนาะเออก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเออติ่มซำร้านเนี้ยจะอร่อยอย่างที่เพื่อนเราพูดหรือเปล่าเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านติ่มซำจ้า
I still need to recover from another lover. Would you be here for me? Never met your parents, not even your mother, but let's see where this leads. What should we do tonight? What if this breaks your little heart and mine? What should we do tonight? Let's just find out. Pretty blue jeans and me, running through evergreen. Pretty blue jeans and me.
หุยอร่อยอ่ะ มากินแบบงงๆแต่อร่อย บ๊ายบาย เจอกันนะ ขับรถดีๆ
I still need to recover from another lover. Would you be here for me?
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันคะ
ตอนนี้ โอ้ยร้อนมาก
ถึงสงขลาแล้ว
ใช่ อยู่เขาเรียกว่า ย่านเมืองเก่า
นี่ ก็คือมีของกินเยอะมาก แต่ว่าวันนี้เราจะไปกินอะไรกัน
ใช่ เดี๋ยวหาข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปกินไอติมโอ่งจ้ะ
ได้ไปกินข้าวอะไรนะ
ข้าวข้าวสตูถ้าเปิดนะ
ได้ เดี๋ยวไปดูกัน
Let's just find out. Pretty blue jeans and me.
ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นที่มาของถนนเนี้ยที่ชื่อว่าถนนนางงาม
ตรงไหน
ประมาณว่านี่ไงเห็นปะ
อ๋อ
เหมือนประมาณว่าเคยมีการประกวดหรืออะไรไม่รู้ไม่แน่ใจสักอย่างหนึ่งใช่ใช่เส้นนี้เขาก็เลยเรียกว่าถนน
ประกวดนางงามแถวนี้เหรอ อ๋อ เขามีที่มาว่ะ
ใช่มีที่มา
เฮ้ย มีความรู้ว่ะมึงดูดีอ่ะ
มาเดี๋ยว
นี่อาหารมาแล้วจ้า นี่คือสตู ดูมีแบบใส่ทุกอย่างหมูไก่เครื่องใน น่ากินเวอร์ เดี๋ยวจะชิม แล้วก็อันนี้หมูกรอบ
หมูกรอบของดี
น่ากิน
Tonight. What if this breaks your little heart and mine? What should we do
ก็คือจิ้มซีฟู้ดเหรอ
tonight? Let's just find out.
จะอร่อยอยู่นะ
Pretty blue jeans and me, running through evergreen,
มีน้ำสาหร่ายด้วย
running through evergreen, yeah.
กรอบ
Pretty blue jeans Me. Yeah, she's what I need.
อร่อยไหมสตอม อร่อยมาก อิ่มมาก อิ่มไหม อิ่มเสร็จเรียบร้อย พี่บอมอิ่มไหม กินไปสองจาน <laughs> ทุกคนคืออิ่มมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปกินไอติมกันต่อ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านไอติมครับ ต่อไป นี่ไปดูกัน มันก็จะเป็นไอติมกะทิใส่ไข่ แต่ว่ามีใส่แบบมีหลายรส มีแบบใส่ไข่ ใส่ไมโล ใส่เรนโบว์ใดๆเดี๋ยวไปดูว่ามันจะอร่อยไหม แต่ว่าเพื่อนบอกว่าเป็นแบบร้าน original นะคะ ไอติมกับลูกชิ้นมาแล้ว เมื่อกี้สั่งลูกชิ้นมาด้วย เขาบอกว่าลูกชิ้นอร่อยมาก เดี๋ยวต้องชิมก่อน
อร่อยจริง
ไม้ละสี่บาท เออ
ร้อนปะ
มันเป็นลูกชิ้นปลาแล้วก็แบบเขาทอดร้อนๆเลยกรอบๆเลย ดี
อันนี้อันนี้หวานครีม
แล้วมากินไอติมกันต่อนะคะ
อันนี้ติมไข่
ไอติมไข่โรยผงไมโล
อ้าวเออลืมว่ามีอันนี้มีสองอันนี่ไงแจกคนละอัน
สดชื่น
All I wanted was a bit of honesty, but you were fronting, you never really wanted me.
ตามหันมาแล้ว มาแล้ว
When I asked you if you wanted to be more than friends, you went ahead and lied.
ก็เป็น พิ พิพิธภัณฑ์อีกอันหนึ่งนะ คะ เยอะมากคือเดินได้แบบเรื่อยๆเลย แต่ว่าร้อน
Now I'm crashing, trying to get back on my feet, but it won't happen as long as you're still haunting me.
ถ้าแบบไม่ ร้อนคือจะดี มาก
So I'm writing all these songs to get you out my head, but the memories stay behind. Sometimes I start missing you crazy, ain't nothing.
อันนี้คือ เซียมซี นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ เซียมซี แบบพวกเสี่ยงดวงอะไรใดๆ มันก็คือเสี่ยงดวงอะแต่อันนี้มันเป็นแบบว่าคิดว่าเราจะกินอะไรดีวันนี้ เพราะว่าคิดไม่ออกที่นี่มีของกินเยอะมาก
คิดอะไรไม่ออกก็เซียมพึ่งเซียมซีอ่ะ
เดี๋ยวลองดู มึงมันไม่ออก
มึงทำไม่ออกแล้วอุ้ยมึงกินอันเดียวก็พอ
ตะกะ
เพื่อนดูทำอะไรด้วย
ที่กูจะได้ก็คือ มึงดูยังไงอะ
นู่นกดปุ่มปะ
ไหนอะ
นู่นไงกดปุ่มที่หน้าจอปะ
นี่หรอ
ใช่เลือกภาษาไทยใช่ไหม
นี่หรอ
ไม่รู้กูก็เพิ่งมาพร้อมมึงนี่แหละ
งงนะเออแล้วคือยังไงอะ
เขาให้เขย่าใหม่ปะ
เอาใหม่เอาใหม่เหรอ
อ่ะเอาใหม่อ่ะเร็วเขย่าเลย
ออกไหม นี่ไงนี่ไง อุ้ยได้อะไร
อ๋อ
ได้อะไร
ได้ไปเมนูที่ห้างานยากที่ค้างคาจะหมดไปเหมือนก๋วยเตี๋ยวหางหมูน้ำใสที่ไร้ดินพอกสาธุ
เตี๋ยวหางหมู
<laughs> ให้หายไปจริงๆนะคะปาไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใส
สาธุเลย ไม่ไหวแล้วตอนนี้
รอเล่นไปเดี๋ยวไปที่อื่นต่อไปไหนดีวะ
รอเล่น ค่อยว่ากัน
ได้ไป โอเคไกด์จะพาไปไหนต่อคะตอนนี้
ไม่รู้แต่ว่าตรงนี้เราอยู่ตรงที่ฮับโฮหิน
เหนื่อยมาก คืออะไรอ่ะ
มันเป็นเหมือน โกดังเก่าไว้เก็บของอ่ะ เมื่อก่อนเขาไม่ได้แบบเปิดให้เข้าให้เข้าดูนะ
เก็บของอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นสถาปัตยกรรมเมืองสงขลา นี่ โรงสีข้าวเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าเป็นไง ไหนๆเราก็มาแล้ว
กับแบบกระสอบข้าวอะไร
อ่านี่ไง เดี๋ยวไปดูข้างในแบบเหมือนนิทรรศการอีกแล้ว ที่นี่คือแบบนิทรรศการเยอะมากเป็นแบบอธิบายเกี่ยวกับเมืองสงขลา ว่าแบบเมื่อก่อนเป็นยังไง ตอนนี้คือไม่ไหวแล้วหน้าแดงมากเหมือนกินมะเขือเทศไปสิบลูก
แก้มจะระเบิด
<laughs> ร้อนเหรอครับ หน้าก็ไม่จอยแล้วนะ
แก้มนู้นระเบิดในสามสองหนึ่ง
<laughs> พาไปแอร์แอร์เร็วไป
ไปแบบนี้ไปสตาร์ทรถก่อน
พาไปแอร์แอร์ได้แล้ว
ไม่ไหวแล้วต้องสตาร์ท
So I'm writing all these songs to get you out of my head, but my heart won't say goodbye.
ก็คือตอนนี้ไม่ไหวแล้วต้องมาเติมพลังกันหน่อย <laughs> ความซ่า
มาเรียกว่าหาแอร์
จริงแล้วเดี๋ยวพอตอนเย็นๆเราจะไปนั่งทะเลกันริมทะเล อยากเล่นว่าวอ่ะมึงไปเดี๋ยวขอนั่งพักแล้วก็ถ่ายรูปเล่นที่คาเฟ่แป๊บนึงก่อน เพราะว่านี่ก็คือแบบมีที่ถ่ายรูปเยอะเหมือนกันนะ
รอให้แดดหมดก่อนนะ
ตอนนี้เราข้ามมาจากร้านคาเฟ่เมื่อกี้นะก็เป็น ทะเลแล้วจ้า
ชายทะเล อุ้ยนั่นไง banana boat ที่มึงอยาก
มีคนเล่น banana boat ด้วยโอ้ยอยากเล่นอ่ะมึงเล่นอยู่กูมาแต่ไม่มีชุด <laughs> เออ
เล่นนะ มึง ชุดก็ไม่มีไม่เตรียมอะไรมาเลย
ไปเล่นซื้อว่าวมาเล่นได้ไหม
ก็อยากเล่นก็ไป
โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าไปทำอะไร
มีขี่ม้าด้วยค่ะแต่ว่าอยากให้ตัวเล็กขี่ม้า
ไปไหม
นู้น
ขี่มาเท่าไหร่
ไม่
อยากเล่นมาก อ่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อว่าวกับที่ระบายสีปูนปลาสเตอร์นะโอ้โหมึงย้อนวัยมาก
ที่ระบายสี แบบ จริงย้อนวัยจริง
เป็นแบบครั้งแรกที่มาทาสีอะไรอย่างงี้คือตรงริมทะเล
สิบปีได้ไหม
<laughs> ครั้งแรกของกู
เกิน อ๋อครั้งแรกเหมือนกันแต่เราเล่น banana boat ล่าสุดคือตอนไปพัทยาไหม
มึงทาบ่อยเหรอ อะไรนะ
banana boat ล่าสุด
เออใช่มึงมันไม่ใช่ banana boat ค่ะมันเป็นแบบ
มันคล้ายๆ banana boat เออแต่ว่าอันนั้นอันนั้นสนุกจริงแต่ว่า
ที่นั่ง แต่คืออันนั้นน่ะลอยนะ
โหดมาก
จริงไปเดี๋ยวไปดูว่าเอาอันไหนดี
ไปเลือกกัน
It's just a matter of time, a matter of time. Can somebody tell me you need the dark to see the light? It's just a matter of time, a matter of time. You don't need to pretend that you're fine. It's just a matter of time.
มันดื้อจริง กูเชื่อ
It's just a matter
แม่งโฉบไม่พักเลย
of time. It's just a matter of. I can write a song or two. That's what I set out to do.
อ่ะมึงลองพา เดินดิ
But I'm losing faith. I'm back in my mom's basement, and it feels like I'm wasting time. Or am I just too late? 'Cause it feels like I'm stuck in the deep end.
ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วนะ จะทุ่ม
ทุ่มหนึ่งแล้ว หมดแรงแล้ววันนี้ทั้งวัน
ใช่ หมดวันแล้วแต่ว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปกลับแล้วเราก็ต้องแยกย้ายกับเพื่อนแล้วไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี
จริง
เจอกันแค่สองวัน วันหลังมึงต้องไปหากูที่กรุงเทพนะ
เออได้ ไปอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวบอก
แล้วเดี๋ยวเราจะไป กินข้าวกัน ได้แล้วเดี๋ยว
ไว้มาใหม่
วันเนี้ยเราจะไปปิดคลิปกันที่
ร้านราเมง ถ้าได้กินนะเดี๋ยวให้ดูว่าแบบคนเยอะมาก
ร้านราเมง ใช่น่ากินมาก
เรา เมื่อกี้สั่งใครสั่งข้าวกระเทียม
Somebody tell me I'll be alright. It's just a matter of time,
อร่อยไหม
bye bye เร็ว bye bye
บายบายก่อนบายบาย
matter of time.
มายกขึ้นยกขึ้นมา
Somebody tell me you need the dark to see the light.
กล้องอยู่ทางนี้
It's just a matter of time, a matter of time.
คลิปวิดีโอนี้เป็นหลักฐานนะคะ จะมาเจอกูอีกเมื่อไหร่
ว่า
<laughs> มึงจะลงไปหากูเมื่อไหร่
ตอบยากมากเลยอ่ะ
พูดมา ไม่ได้ พรุ่งนี้กูกลับแล้ว
กลัวผิดสัญญา
มึงพูดมา กูมาหามึงแล้วนะเนี่ย
กูขอเวลาคิดวันหนึ่ง
<laughs> วันหนึ่งไม่ได้ มึงพูดมา มันสอง story แล้ว
เอ่ อกลางปีแล้วกันกลางปีแล้วค่อยขึ้นไปโอเค
กลางปี โอเคสามเดือน
ถ้าไม่เกมซะก่อนนะ
สามเดือนกูรอ
ถ้าไม่เกมซะก่อน